เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่ารำคาญอะ
แน่
อ่า
เป็นเหตุรำคาญในช่วงปีใหม่เป็นสงกรานต์พอดีนะฮะ
อื
โอ้
เปิดเพลงเสียงดังนะครับก็เลยเกิดอารมณ์
โอ้
ม
ฉุนเฉียวขึ้นนะครับ
ครับผม
อืม
ทางด้านพนักงานสอบสวนสภ.หอคำอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับรับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่หกบ้านห้วยสามยอดเทวกุลตำบลโป่ง โป่งเปื่อยอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นการสร้างเพิงพักสามห้องนะครับมีโต๊ะสนุกเกอร์สองตัววางอยู่มีชาวบ้านมุงดูเหตุการณ์นะครับต่างวิพากษ์วิจารณ์กันพบศพนายยุทธนาจันทรธรรมอายุสามสิบหกปีเจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์ที่เกิดเหตุนะครับสภาพศพเนี่ยหงายนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างขาโต๊ะสนุกเกอร์
โอ้
อืม
ศีรษะถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าขมับด้านซ้ายจนเป็นรูพรุนกระสังกระสุนฝังในนะครับมีเลือดออกนองหลายพื้น
โอ้ย ครับ
มือปืนรายนี้เนี่ยทราบว่าเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับซึ่งมีบ้านพักอยู่ตรงข้ามบ้านผู้ตายห่างออกไปเพียงยี่สิบเมตรนะครับ
แน่
อืม
ทราบชื่อคือนายคมสันไตรทองอายุยี่สิบสองปีนะครับภายหลังระเบิดอารมณ์จ่อยิงศีรษะขาใหญ่เพื่อนบ้านดับเนี่ยก็ได้ถือปืนลูกซองชนิดไทยประดิษฐ์ทูตมรณะรอมอบตัวอยู่ที่บ้านพักพร้อมกับลูกชายวัยเพียงแปดเดือน
อืม โอ
นะครับ จากการสอบสวนพ่อลูกอ่อนซึ่งตกเป็นผู้ต้องหารายนี้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้กล่อมลูกชายวัยแปดเดือนให้นอนหลับแต่ลูกไม่ยอมนอนครับได้แต่ร้องไห้กระจองแงเนื่องจากมีเสียงเพลงดังมาจากโต๊ะสนุกเกอร์ที่อยู่บ้านตรงข้ามนะครับที่ผู้ตายเปิดเสียงดังมากทั้งวันทั้งคืนบางวันก็ตั้งวงดื่มสุราส่งเสียงดังแล้วก็ยังขับรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องเสียงดังไปตามหมู่บ้านนะครับ
้ อืม อืม
สร้างความรำคาญตนเนี่ยทนไม่ไหว
อืม ครับ
ลูกก็ ร้องไม่เป็นอันนอนนะครับก็เลยไปว่ากล่าวขอร้องให้ลดเสียงดังหลายครั้งแต่ไม่เป็นผลนะครับก็เลยให้แม่ยายเนี่ยไปพูดบ้าง
อา ครับ อืม
กลับถูกด่าตะเพิดร้องท้าทายแถม ข้าพเจ้าเปิดเสียงดังอยู่ในบ้านใครจะมาทำอะไรได้อ่า
กูเปิดเสียงดังใครจะทำอะไรได้
อ่า
อืม
ก็เลยหยิบปืนลูกซองสั้นถือไปคุยด้วยนะฮะด้วยหวังว่าจะขู่ให้ยอมลดเสียงแต่ว่าผู้ตายกลับเดินมาจะทำมิดีมิร้ายเข้านะครับก็เลยได้ยิงสวนไปถูกขมับด้านซ้ายล้มลงนอนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับแล้วก็
อ๋อ อืม โอ้โฮ นี่ขนาดว่า
รอมอบตัว
ยิงสวนไปแบบหลับหูหลับตานะยังแม่นขนาดนี้นะครับ
อารมณ์คนร้อนจริงๆนะครับในช่วงนี้
คนที่ร้องมาที่แถวบ้านปากห้วยบางนองนะคล้ายๆกันเลยนะครับผม
เสียงดัง
อืม
เออ การแก้ปัญหาแบบนี้ก็
ไม่ดีฮะมันเป็นการฆ่าชีวิตผู้อื่น
นะ มันก็ไม่เหมาะนะ
ต้องควรตามตามขั้นตอน
อืม
ครับผม ก็เขาก็แจ้งตำรวจแล้วนะที่ปากห้วยนี่
แจ้งแล้ว
แจ้งตำรวจหลายรอบแล้วด้วย
เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับผม
เงียบนี่ไม่ใช่เสียงเงียบ
<laughs> ครับผม
แต่ตำรวจเงียบ
ไม่ตำรวจเขาก็ไปเตือนจริงฮะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ครับผม
ปะเข้าวัดเข้าวากัน
เข้า
<coughs>
เถอะ
วัดเข้าวานะฮะ
เออครับผม
เรื่อง
ตามหมู่บ้านนะครับ สร้างความรำคาญตนเนี่ยทนไม่ไหว
อืม ครับ
ลูกก็ ร้องไม่เป็นอันนอนนะครับก็เลยไปว่ากล่าวขอร้องให้ลดเสียงดังหลายครั้งแต่ไม่เป็นผลนะครับก็เลยให้แม่ยายเนี่ยไปพูดบ้าง
อา ครับ อืม
กลับถูกด่าตะเพิดร้องท้าทายแถม ข้าพเจ้าเปิดเสียงดังอยู่ในบ้านใครจะมาทำอะไรได้
กูเปิดเสียงดังใครจะทำอะไรได้
เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่ารำคาญอะ
แน่
อ่า
เป็นเหตุรำคาญในช่วงปีใหม่เป็นสงกรานต์พอดีนะฮะ
โอ้
เปิดเพลงเสียงดัง
โอ
นะครับก็เลยเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นนะครับ
้
ครับผม
อืม
ทางด้านพนักงานสอบสวนสภ.หอคำอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับรับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่หกบ้านห้วยสามยอดเทวกุลตำบลโป่ง โป่งเปื่อยอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเนี่ยเป็น การสร้างเพิงพักสามห้องนะครับมีโต๊ะสนุกเกอร์สองตัววางอยู่มีชาวบ้านมุงดูเหตุการณ์นะครับต่างวิพากษ์วิจารณ์กันพบศพนายยุทธนาจันทรธรรมอายุสามสิบหกปีเจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์ที่เกิดเหตุนะครับสภาพศพเนี่ยหงายนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างขาโต๊ะสนุกเกอร์
โอ้
อืม
ศีรษะถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าไปเพียงแปดเดือน
โอ
นะครับ
้
จากการสอบสวนพ่อลูกอ่อนซึ่งตกเป็นผู้ต้องหารายนี้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้กล่อมลูกชายวัยแปดเดือนให้นอนหลับแต่ลูกไม่ยอมนอนครับได้แต่ร้องไห้กระจองแงเนื่องจากมีเสียงเพลงดังมาจากโต๊ะสนุกเกอร์ที่อยู่บ้านตรงข้ามนะครับที่ผู้ตายเปิดเสียงดังมากทั้งวันทั้งคืนบางวันก็ตั้งวงดื่มสุราส่งเสียงดังแล้วก็ยังขับรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องเสียงดังไปขมับด้านซ้ายจนเป็นรูพรุนกระสังกระสุนฝังในนะครับมีเลือดออกนองหลายพื้น
อืม อืม โอ้ย ครับ
มือปืนรายนี้เนี่ยทราบว่าเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับซึ่งมีบ้านพักอยู่ตรงข้ามบ้านผู้ตายห่างออกไปเพียงยี่สิบเมตรนะครับ
แน่
อืม
ทราบชื่อคือนายคมสันไตรทองอายุยี่สิบสองปีนะครับภายหลังระเบิดอารมณ์จ่อยิงศีรษะขาใหญ่เพื่อนบ้านดับเนี่ยก็ได้ถือปืนลูกซองชนิดไทยประดิษฐ์ทูตมรณะรอมอบตัวอยู่ที่บ้านพักพร้อมกับลูกชาย
อืม